คันสิเฮ็ดเรียลตี้นี่ก็สิโพดโพดมันหลายหลายเอาน้ำมาหดมันโลก ฝนตกอยู่เด้ สิโทรหาว่างบ่ พี่ตึมว่างบ่จ้ะ เต็มแล้วได้หมดแรง เอา จากนาทีละอู้22นาทีละตัวนี้ โอเคได้จ้ามื้อนี้มาเก็บบักเขือเทศ เต็มตะกร้า พุ่นต้นงูนี่มันก็มากวนลูกกูนะงูเอ้ย งูอยู่ว่าเขาย่านก็มากวนเขางูนี่ เดี๋ยวสิลงไล่เราก็สิ เว้าอันหนึ่งสู่ฟังเด้อ นะ มะเขือก็เป็นหน่วยแล้วนะ มันดอกออกดอกแล้ว แต่ว่าหน่วยทำไมไม่มี พี่จะเก็บแล้วก็จะเอา ลูกแบบเนี้ยเนี่ยลูกแบบนี้แตกๆแบบนี้ใช่ไหม ฝังไว้เลยยูก็ดึงมันออกสิลูกยูจะไปกลัวอะไรแค่ อันนี้เฉยๆ เอาแต่ลูกสุกๆที่มันไม่แตกอ่ะ อันไหนที่แตกก็ทิ้งไว้ตรงในนี้แหละเดี๋ยวมันก็จะเกิดของมันเอง เต็มจ้ะ เก็บมะเขือเทศต่อ อุ้ย มันแตกไหม นั่งอยู่บ้านไรก็คือว่าน่ะล่ะ อยู่เก็บได้ไหมหนู นะ มะเขือก็เป็นหน่วยแล้วนะ มันดอกออกดอกแล้ว แต่ว่าหน่วยทำไมไม่มี ทำคนเรา อย่าไปคิดว่าจะผิดเบิ้ง มันไม่ใช่แค่บักเขือเทศเด้ เด้บักเขือแดงบ้านเอื้อยเอ้า ซื้อผักกับใบแดงที่ แค่ผักนี่นะ แป๊บหนึ่งเด้อ โอ้เน็ตดีอยู่ตัวนี้ ก็ไล่สดไปเฮ็ดไป อยู่เฮียนซื่อๆเนาะ เก็บ เบิ่งแป๊บหนึ่งเด้อ สิไปแจพุ่นอยู่หนูถ้าเป็นลูกแบบนี้อย่าเก็บนะลูก ไม่เอา if the broke ขยันเนาะจ้า คุณแม่และน้องพลอยลูกสาว ขอบคุณค่ะ เยอะมากพี่กุ้ง ใช่ใช่น้องแสงดาวเยอะมาก สีเหลืองนี่หวานมากเลยนะเนี่ย สีเหลืองเนี่ย หวานมากสีเหลืองอะ ทั่วปรี แม่ว่าฉันเพิ่นห่วงมันเห็นงู ห้องตายไว้ เก็บแล้วก็สิได้เอาเข้าตู้เย็นไว้ใต้ตารางได้เอาแต่ลูกสุกๆที่มันไม่แตกอ่ะ อันไหนที่แตกก็ทิ้งไว้ตรงในนี้แหละเดี๋ยวมันก็จะเกิดของมันเอง เว้าด้วยหนีบ่ได้บ่อยากเว้า เต็มจ้ะ เก็บมะเขือเทศต่อ อุ้ย มันแตกนะ แหละ ปลูกเลย สวัสดีน้องแสงดาวเมื่อไหร่จะขึ้นไลฟ์บอกแต่มัวไม่กับบ่มี สวัสดี สบายมาก จะให้ก้อจอหรือฉันเป็นพี่เลี้ยงก็ได้ได้เบิร์ด ไปต่อไปต่อ สวัสดีจ้าน้องแสงดาว เกิดปีหน้า เนาะ ปีหน้าเอาหน่วยเหลืองเหลืองไว้อันไว้ได้แตกๆอ่ะ ไปไป ไป เอ้ยไปซื้อ
Broken?
เนี่ยสิได้กินบ่เนี่ย มึงแน่ อันนี้เป็น cherry tomato เด้นี่ป๊าดสิถูกจ้าละจ้า มาจ้ามาหยิบเอาจ้าบักเขือเทศหลายๆ โอเคได้จ้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ บักเขือได้กินย่างพี่กุ้งของหนูได้กินหน่วย ขี้ลาย <laughs> รอแต่ชมคลิป ให้กัน แมนจะขอบคุณเลยล่ะเดี๋ยว อะไร สวัสดีพี่เติม โอ้ มะเขือเทศสีเหลืองหน่วยรอแต่ชมคลิป ให้กัน แมนจะขอบคุณเลยล่ะเดี๋ยว อะไรแดงบ้านเอื้อยเอ้า ซื้อผักกับใบแดงที่ แค่ผักนี่นะ มันบ่เก็บก็เลย มาจ้ามาเอาบักเขือเทศไปใส่ตำบักฮุง แม่นจ้า อิหยังมาขุดอยู่ นี่ แม่นหมดเลยไปหาอ้ายเพิ่น งูว่าซั่น แน่ ทำไมงามๆเสียดายไหม มันหลายหลายก็บ่อยาก โลนก็บ่อยากเก็บเพิ่นได้เพิ่นน่ะ ก็สิเอา ไปตำแจ่วพร้อม อิหยังมาขุดอยู่ นี่ แม่นหมดเลยไปหาอ้ายเพิ่น งูว่าซั่น หาอีกเด้ มื้อนี้ว่าสิเข้ามาตอนแรกว่าสิบ่เก็บแล้วล่ะ มันหลายหลาย แม่ บอกมา เหมือนพี่ละ เอื้อจะเป็นไฟ หาอีกเด้ มื้อนี้ว่าสิเข้ามาตอนแรกว่าสิบ่เก็บแล้วล่ะ มันหลายหลาย แม่ อิหยังมาขุดอยู่ นี่ แม่นหมดเลยไปหาอ้ายเพิ่น งูว่าซั่น ดกคักดกแน่ดกจนบ่รู้ สวัสดีค่ะคุณปานสวัสดีเด้อจ้าพี่เติม ก็จับแม่ ไปบอกพี่อยู่ไป ดัสตินสเนกไปบอก <laughs> แม่มาสั่น เล่นไม่มันอ๋อบัด นั่นเด็กโตจริงๆด้วย ฉันขึ้นลกหญ้าออกหมดแล้ว คุณไม่สามารถจะมาเกิดบ้านฉันได้นะ ฉันเก็บหญ้าออกหมดแล้ว ไปหาเบิ่งหน่วยมันก็เด้อ เอาแต่ลูกสุกๆที่มันไม่แตก อันไหนที่แตกก็ทิ้งไว้ตรงในนี้แหละเดี๋ยวมันก็จะเกิดของมันเองอี ต้องบอกเก็บก็เลย มาจ้ามาเอาบักเขือเทศไปใส่ตำบักหุ่ง แม่น